แทนที่จะสร้างสูตรแบบเซลล์ต่อเซลล์ ซึ่งทำให้แต่ละเซลล์มีสูตรต่างกันไป ยากต่อการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นเกิดจากการนำอะไรมาคูณกับอะไร เราสามารถสร้างสูตรได้อีกแบบหนึ่ง โดยการใช้ range name ช่วย เริ่มจากการเลือกพื้นที่บนหัวตารางจากเลขหนึ่งถึงเลขสิบสอง แล้วคลิกที่ช่อง name box ตั้งชื่อลงไป ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า top จากนั้นไปเลือกพื้นที่ด้านข้างตารางด้านซ้ายจากเลขสองถึงเลขหก แล้วคลิกที่ name box ตั้งชื่อ left จากนั้นไปเมื่อต้องการใช้สูตร ให้เลือกเซลล์ที่ต้องการแล้วกดปุ่ม เอฟ สาม เอฟ สาม จะแสดงรายชื่อ range name ที่ตั้งไว้ ให้ดับเบิลคลิกที่ชื่อ top Excel จะใส่ top ลงไปในสูตร และพิมพ์เครื่องหมายคูณ จากนั้นไปกดปุ่ม เอฟ สาม ดับเบิลคลิกคำว่า left ที่แสดงขึ้นมา และคลิกซ้ำลงไปในเซลล์เพื่อ Enter จากนั้นไปให้ Copy ไปทั้งตาราง สังเกตว่าทุกเซลล์ในตารางนี้จะมีสูตรเดียวกันว่าเท่ากับ top คูณด้วย left